อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับผมพี่อาร์ตนะครับใน Sunday Coffee นะครับคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับโดยวันนี้เราจะมานั่งเมาส์มอยกันถึงเรื่องเจ้า Note 20 และ Note 20 Ultra นะครับ 5G และไม่ 5G ปีนี้เนี่ย Note เปิดตัวมาเนี่ยมีรุ่นย่อยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ character ของ Note เนี่ยจากปีที่ผ่านมาเนี่ย อ๋อสำหรับคนใจร้อนนะครับบอกเลยนะครับ Note 20 กับ Note 20 Ultra นั้นมีข้อแตกต่างกัน ดังนี้ 1 เลยเนี่ย Note 20 Ultra หน้าจอใหญ่กว่ากันเล็กน้อยที่ 6.9 นิ้วในขณะที่ Note 20 ธรรมดานั้น 6.7 นิ้ว นอกจากเล็กกว่าแล้วหน้าจอยังมีความละเอียดน้อยกว่าแค่ Full HD Plus เท่านั้นอีกทั้ง Note 20 Ultra มาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate 120 Hz แต่ 120 Hz นั้นจะต้องปรับความละเอียดเป็นแค่ Full HD RAM ได้มาไม่เท่ากัน Note 20 ได้แค่8 กิกสูงสุดส่วน Note 20 Ultra คุณเลือกได้ 8 กับ 12 กิก ตัวที่ 3 คือชุดกล้องไม่เหมือนกัน ชุดกล้อง Note 20 ธรรมดานั้นยกชุดกล้องมาจาก S20 Plus ทั้งหน้าและหลัง ในขณะที่ Note 20 Ultra นั้นได้ชุดกล้องหลังของ S20 Ultra แต่ปรับเลนส์ซูมลดลงมา ในขณะที่กล้องหน้านั้นใช้ของ S20 Plus ปากกา S Pen นั้นมีฟีเจอร์เหมือนกันแต่ latency นะครับหรือความหน่วงในการเขียนปากกานั้นที่เขาโปรโมทว่า9 millisecond นั้นเป็นเฉพาะ Note 20 Ultra เท่านั้น ในส่วนของ Note 20 ธรรมดานั้นจะได้มาที่ 26 millisecond แบตเตอรี่มีความแตกต่างกันแน่นอนครับ ตัวเครื่องใหญ่กว่าแบตเตอรี่เยอะกว่าที่ 4,500 มิลลิแอมในขณะที่ Note 20 ธรรมดานั้น 4,300 มิลลิแอมทั้ง 2 รุ่นนั้นรองรับ fast charge ที่ 15 วัตต์เท่ากัน ราคาต่างกัน รุ่นมีเลือกต่างกัน อ้าว แล้วจะซื้อเครื่องไหนดีนะครับ งบถึงงบได้นะครับ แนะนำ Note 20 Ultra 5G ความจุ 256 กิกนะครับ ราคา 42,900 บาทนะครับ ผูกโปรก็ลดลงไปหมื่นกว่าบาท แล้วแต่โปรโมชั่นที่เราจะเลือก แล้ว Note 20 ธรรมดาดีไหม ก็ดีนะครับ ตามงบประมาณของมัน แต่ถามว่าถ้าเกิดงบคุณไปได้ไป Ultra ครับ เพราะว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกมา ได้คำตอบแล้วนะครับ กดไลค์ กด subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนั่งฟังสบายๆ ตามสไตล์ Sunday Coffee นะครับ เล่าไปเรื่อยเปื่อย มาดูกันต่อ Note 20 Ultra 5G ตัว 512 เนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีก 4,000 บาท ไม่จำเป็นเพราะว่ามันมีช่อง SD card นะครับ สามารถใส่ SD XC ได้สำหรับคนที่ถามว่าเอา 4G หรือ 5G ดีแนะนำนะครับ ถ้างบถึงจัด 5G ไปจบใช้ยาวๆนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า 5G อาจจะยังไม่ค่อยใกล้ตัวเท่าไหร่นัก พื้นที่ยังไม่ครอบคลุมกับที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ แต่ปีหน้าและปีต่อๆไปผมว่า 5G เนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสใช้งานได้ครอบคลุมมากขึ้น แต่ใครที่เกิดว่างบประมาณไม่พอเนี่ย 4G ถามว่าพอไหม ก็พอแหละ ตอนนี้ 4G ที่เราใช้อยู่เนี่ยถือว่าแรงพอไหม ถ้าคุณไม่ใช่พวกบ้าพลังในการโหลดแม่งทุกสิ่งทุกอย่างบนมือถือเนี่ย ผมว่า 4G อ่ะเพียงพอแล้ว แล้ว Note 20 ธรรมดาไม่ Ultra ล่ะ แม่งบอกเลยดู แบบดูสเปคไปลองจับเครื่องหน้าศูนย์แม่ง รู้สึกว่าแพงอ่ะ รู้สึกว่าแพง เพราะจับแล้ว feeling มันเป็นพลาสติก มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เครื่องมันยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก แม้เราจะเป็นคนไม่ชอบจอโค้งนะฮะ ปีนี้ยังเชียร์จอโค้งมากกว่าตัวจอแบนของ Note 20 ธรรมดา เพราะว่าแรมก็ได้น้อยกว่า หน้าจอได้มา Full HD Plus ทั้งที่ปกติผมเนี่ยจะใช้ S20 Ultra ก็ยังปรับเป็นโหมด Full HD Plus ปีก่อน Note 10 Plus ผมก็ใช้ในโหมด Full HD Plus ไม่ได้เปิดเป็น WQHD แต่อย่างใด แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยจ่ายไป 29,900 บาท คือ 30,000 บาทอะแม่งได้จอ Full HD Plus เหรอวะ อีกส่วนหนึ่งคือเพิ่มเมมก็ไม่ได้ กล้องหลังเนี่ย ยกชุดจาก S20 Plus มาก็จริงแต่พี่ตัด TOF Camera ออกไปแล้วได้ปากกามาแทน มันเหมือนเป็นการ trade downgrade เป็นการ trade แล้วยังไงไม่รู้ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่ไม่น่าเชียร์ หรือว่าถ้าเกิดจะเทียบว่าเฮ้ยฉันงบประมาณไม่พอ หรือว่าฉันใช้ Note 10 Plus อยู่ ฉันจะขยับขึ้นไปเป็น Note 20 ธรรมดาไหม ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่ต้องรีบ ควรขยับไหมควรขยับ แต่ว่ายังไม่ต้องขยับวันนี้ก็ได้คุณรอไปขยับเอาสิ้นปีตอน iPhone ออกมาแล้วอาจจะมีโปรโมชั่น Samsung ออกมาโดดๆเพื่อมากระชากลูกค้ากลับก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่าเปลี่ยนได้แต่ไม่ต้องรีบ แต่คนสายคันและอยากจัดเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่า Note 20 Ultra 5G น่าเล่นที่สุด ได้คำตอบกันแล้วนะครับ เรากลับมาทะเลกันต่อ เมื่อกี้เราเมาส์ถึงไหนแล้ว เมาส์ถึงใช่ โน้ตนั้นตั้งแต่ปี 2011 ที่เปิดตัวมานั้นมันคือเรือธงของเรือธงนะครับ S คือเรือธง แต่ระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นเหมือนกับเขาจะปรับ S กับ Note นั้นให้มันเป็นเรือธงในระดับเดียวกัน ดังนั้นเราจะไม่เห็นเทคโนโลยีอะไรที่มันว้าวกว่า หรือว่าเจ๋งกว่าอย่างขาดลอย เมื่อเทียบกับ Note กับ S ในสมัยก่อน ผมเองเนี่ยใช้ Note เนี่ยไม่ได้ชอบใช้ปากกานะ ชอบเพราะว่ามันเป็นเรือธงในเรือธงนะคือมันท็อปสุดๆ แล้วมันก็ให้เทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดมากกว่า S แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับมาคล้ายๆกันโดยเขาวางตลาดไว้คนละกลุ่มกัน กลุ่มโน้ตแน่นอนเป็นกลุ่มที่คนใช้ชอบใช้ปากกา S Pen ดังนั้นปีนี้เราจะเห็นเจ้า Note 20 Ultra นะมันคือ S 20 Ultra แปลงกายมาใส่ปากกานะแล้วเป็นการแก้ปัญหาจาก S 20 Ultra ในเรื่องของชุดกล้องที่เป็นชุดโฟกัสและเป็นชุดซูมอันลือลั่นนะฮะ โดย S 20 Ultra 5G กับ Note 20 Ultra 5G ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ยแรมถูกตัดจาก 12 เหลือ 8 ในขณะที่ Note 20 Ultra 5G นั้นขยับหน่วยความจำในตัวเครื่องมาใช้ UFS 3.1 ที่มีการเขียนอ่านเร็วกว่า ดังนั้นเนี่ยแรม8 กิกกับการทำงานบน UFS 3.1 นั้นน่าจะได้ผลตอบรับไม่ต่างกับแรม 12 กิกบน UFS 2.0 เท่าไหร่นัก อันนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์ จุดที่แตกต่างต่อมาเนี่ยก็คือ ระบบหน้าจอที่เป็น 120 Hz ซึ่งแน่นอนนะครับ มันโดนบังคับให้ใช้ในความละเอียด Full HD Plus เท่านั้นเหมือนกับ S20 Ultra นั่นแหละ เพียงแต่ S20 Ultra นั้น คุณสามารถเลือก 120 Hz กับ 60 Hz ได้ ก็เป็น all time แต่บน Note 20 Ultra นั้นเลือกได้ 60 Hz กับ Adaptive Refresh Rate ก็คือระบบจะคำนวณให้ว่าแอปตัวนี้มันรองรับ refresh rate เท่าไหร่ อย่างเช่นอาจจะตอนใช้ Facebook อาจจะเป็นแค่ 60 แต่พอเราเปิดเกมอาจจะเป็น 100 บางเกมเป็น 120 อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่า adaptive ก็คือจะสามารถทำให้การใช้งานลื่นไหลแล้วก็ปัญหาน้อยลงรวมถึงความร้อนลดลง รวมถึงแบตไหลน้อยลง ส่วนหน้าจอนั้นมีขนาดเท่ากัน แต่ว่ามีความโค้งไม่เท่ากันตัว S20 Ultra นั้นเป็นหน้าจอแบนและโค้งปลายนิดๆ แต่ส่วน Note 20 Ultra 5G นั้นจะเป็นโค้ง แต่โค้งไม่หดมันจะโค้งมากหน่อย ซึ่งตรงนี้นั้น S20 Ultra มีความสว่าง 1,200 nits ในขณะที่ Note 20 Ultra นั้นพัฒนาหน้าจอ panel ขึ้นมาเป็น Gorilla Glass 7 และมีความสว่าง 1,500 nits นะครับ เรียกว่าสู้แดดได้มากกว่า สะท้อนไปถึงแบตเตอรี่ของ Note 20 Ultra ที่ลดลงมาเหลือแค่ 4,500 มิลลิแอมแถม fast charge ลดลงมาจาก 45 วัตต์ เป็น 25 วัตต์ คือแบตลดลงไม่ว่ากันอาจจะปากกามันกินที่ แล้วก็ในส่วนของการชาร์จแบตที่ร่วงลงจาก 45 วัตต์หรือ 25 วัตต์เนี่ยอันนี้คือโคตรตลกไม่รู้จะลดลงมาทำไมจะประหยัดเงินหรือเปล่า แต่เครื่องเปิดมาก็ 40,000 กว่าไง ก็คือแอบงงนิดหน่อยว่าจะตัดทำไม กล้องก็มีสาระสำคัญไม่แพ้กันนะครับ โดยกล้องนั้นกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซล ใช้ระบบ Pixel Binning นะครับ 9 พิกเซลเป็น 1 รวมเป็น super pixel ขนาด 2.4 ไมครอน และยังคงใช้ชุดเดิม แต่จากระบบ TOF Camera ปรับเป็น laser focus นะครับ ซึ่งจากเครื่องทดสอบนะครับ ไม่ใช่เครื่องขายจริงนะ จากท่านที่เขาได้เครื่องมาก่อนวันเปิดตัวอีกนั้น ก็คือการโฟกัสมันจะแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้นนะฮะ ดูจากเว็บนอกเว็บอะไรมาเนี่ย คือยุบปุ๊บโฟกัสฟึบออกฟึบค่าฟึบออกคือดูโอเคมากๆ แต่ก็ต้องรอการพิสูจน์เช่นเคยนะฮะส่วนของ Ultra Wide นั้นเป็นกล้องและเซ็นเซอร์ชุดเดียวกัน ส่วนเลนส์ซูมนั้นเป็นกล้อง periscope เหมือนกันนะครับ ชุดเลนส์103 มิลเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 2 นิ้ว เท่ากันนะฮะ เพียงแต่ลดขนาดจาก 48 ล้านพิกเซลนะครับ เหลือเพียง 12 ล้านพิกเซล ซึ่งส่งผลให้มีเม็ดพิกเซลนั้นในระดับขนาด 1.2 ไมครอน ในขณะที่ตัว 42 ล้านพิกเซลนั้นเป็น pixel binning ต่อพิกเซลนั้นคือ 0.8 ไมครอน ก็ทำ binning ออกมาก็จะเป็น 1.6 ไมครอน โอ้เลอะเทอะข้าม เอาเป็นว่า ก็ตัวเลนส์ซูมนั้นลดลงมานะครับ จาก space zoom 100 เท่าที่ใช้งานจริงไม่ได้เลยเนี่ยลดลงมา 50 เท่า ก็น่าจะมีจุดให้โดนด่าน้อยลงนะฮะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าการใช้งานได้จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้อง super zoom ยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ย ผมว่า 30 เท่าเนี่ยกำลังสวยและมากกว่านั้นเนี่ย มันพอมันพอซูมเอามันใช้งานจริงๆเอามาใช้งานจริงๆก็คง ส่วนกล้องหน้านั้นโดนลดขนาดนะครับจาก 40 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 2.65 นิ้ว ลงมาเหลือแค่ 10 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด 1 ต่อ 3.2 นิ้วนะครับ เป็นเซ็นเซอร์กล้องหน้าพร้อมเลนส์ชุดเดียวกันกับ S20 Plus นั่นเอง <sighs> คือมันโดนตัดลงมากล้องหน้าไม่ควรจะตัด นี่นะครับคือทั้งหมดของข้อแตกต่างระหว่าง Note 20 Ultra กับ S20 Ultra หากเราไม่นับปากกา ถ้าเกิดคุณเป็นแบบผมคือซื้อเพราะต้องการความสุด และลังเลว่า S20 Ultra ดีหรือ Note 20 Ultra ดี ผมบอกเลยว่า S20 Ultra คุณพักไว้ก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ซื้ออะไรมาพักไว้ก่อน รอดู Note 20 Ultra ดีกว่า เพราะว่ามองว่า ชุดกล้องนะฮะที่เป็นสาระสำคัญของผมเนี่ย มันเป็นเลเซอร์โฟกัส มันควรจะตอบโจทย์ควรจะแก้ปัญหาอันเรื้อรังของ S20 Ultra มาได้ แล้วครับทั้งหมดนี้ก็น่า จะครอบคลุมนะครับ ในการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับว่า Note 20 Note 20 Ultra แล้วก็ S Series ซื้อตัวไหนจองรุ่นไหนดีนะครับ ผมจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Note 20 Ultra 5G นะครับ ความจุ 256 กิก เป็นตัวจบอย่างแท้ทรูนะครับ รอติดตามชมรีวิวได้ ส่วน Note 20 Plus นั้นเดี๋ยวดูจังหวะ คือคาใจเหมือนกันแหละ เพราะว่าเป็นคนชอบโน้ตเครื่องเล็กมากกว่าโน้ตเครื่องใหญ่ แต่ปีนี้ความทะลึ่งมันคือมันใหญ่ต่างกัน ไม่กี่มิลไง ก็เลยไม่รู้จะซื้อมาทำไม Subscribe นะครับ กดกริ่งติดตามรอดูคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ กับตัว 20 Ultra 5G ในวันที่มันเป็นเครื่องขายจริงนะครับ เฟิร์มแวร์ขายจริง ฮาร์ดแวร์ขายจริงว่ามันจะตอบโจทย์ได้อย่างที่เขาโฆษณาหรือไม่นะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ bye.